สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ Fingo นะคะ ด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ถ้าทุกคนโหลดแอป Fingo เข้ามาแล้วกดเข้ามาในระบบได้เลยนะคะ จะเด้งมาสู่หน้านี้นะคะ ถ้าของใครไม่เด้งมาเป็นหน้านี้หรือขึ้นเป็นหน้าสินค้าให้สังเกตด้านล่างนะคะ ให้ขึ้นหมวดหมู่ที่ว่าบัญชีฉันนะคะ รูปคนมุมขวาเลย สังเกตภาษาด้วยนะคะ ตรงนี้ดาวเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากใครยังไม่เปลี่ยนให้เข้าไปที่สถานีในประเทศที่ใช้งานนะคะ กดเข้าไปได้เลย กด Thailand นะคะ กดตกลงค่ะ เลือกภาษาไทยนะคะ ระบบจะทำการรีเฟรชให้นะคะ หนึ่งครั้ง จะเด้งมาเป็นหน้าแรกแบบนี้อีกรอบหนึ่ง กดบัญชีฉันค่ะ รูปคนมุมขวา กดเข้ามาแล้วเข้าสู่ด้านบนได้เลย เป็นสมัครเข้าสู่ระบบค่ะ ด้านบนนะคะ กดเข้าได้เลย กดเข้าแล้วจะเด้งมาเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ทำการสมัครได้เลยนะคะ กดสมัครค่ะ สังเกตนะคะ ธงนะคะ ตรงเบอร์โทรศัพท์มือถือด้านหน้าจะเป็นธงต่างประเทศนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันของเราสามารถคือตอนนี้คือใช้ได้หลายประเทศแล้วนะคะ เลือกเป็นไทยนะคะ กดเข้าที่ในส่วนนี้เป็นไทยเสร็จแล้วกดเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่เราต้องการสมัครนะคะ เบอร์โทรศัพท์เราสามารถใส่ศูนย์ข้างหน้าด้วยก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวดาวจะใส่นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม สาม หนึ่ง โอเคนะคะ ช่องที่สองจะเป็นรหัสที่กดส่งนะคะ ด้านขวามือจะมีรหัสแจ้งเข้ามาใน เอส เอ็ม เอส ในเบอร์ที่เราสมัครนะคะ ให้เอารหัสตรงนั้นมาป้อนนะคะ ช่องที่สามจะเป็นรหัสที่เราตั้งเองนะคะ ตั้งเป็นรหัสที่เราจำได้ง่ายๆนะคะ เราจะตั้งไว้ง่ายๆก่อนแล้วกดส่งค่ะ โอเค เพราะว่าเวลาในส่วนนี้ เอารหัสที่ข้อความมาใส่นะคะ มีหกตัวค่ะ กดยืนยันนะคะ พอกดยืนยันเสร็จแล้วจะเด้งเข้ามาโค้ดรับเชิญ ตรงนี้ให้ใส่โค้ดของคนที่แนะนำเราหรือว่าให้เราสมัครในส่วนนี้นะคะ ก็ใส่โค้ดไปเลยของคนที่แนะนำเรามานะคะ ในส่วนนี้ จะเป็นโค้ดหกตัวเช่นกันค่ะ จะใส่ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ได้หมดเลยนะคะ ใส่เสร็จแล้วกดตกลงค่ะ อ่า มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษอะไรเราไม่ต้องสนใจในส่วนนั้นนะคะ กดต่อไปได้เลย อ่า สังเกตตรงนี้เป็น Thailand ค่ะ แล้วก็หน้าหลักกลับไปที่หน้าหลักเหมือนเดิมเลย แค่นี้ค่ะ ง่ายๆ สมัครเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนนี้ก็คือจะขึ้นโค้ดที่ฉันเชิญขึ้นเรียบร้อย แล้วก็ด้านบนคือจะมีเป็นเบอร์โทรที่เรากรอกเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือจะขึ้นแบบนี้ หากใครสมัครเสร็จแล้วแนะนำให้เข้าไปตั้งค่าหรือใส่รูปโปรไฟล์ ใส่ชื่อให้เรียบร้อยนะคะ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้ ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะคะ เพราะเป็นหน้าร้านของเราเองนะคะ สะดวกชื่อไหนใส่ชื่อนั้นได้เลย กดตั้งค่าหรือว่ารูปฟันเฟืองด้านบนนะคะ ด้านบนนะคะ กดเลย พอกดเข้ามาแล้วจะเด้งมาสู่หน้านี้ให้ทุกคนกดเข้าสู่ที่โปรไฟล์ โปรไฟล์นะคะ อ่า สักครู่นะมันเด้งมากดปิดแล้วกดกลับไปเลย อ่ะ ตั้งค่านะคะ โปรไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือกเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ แล้วก็จะมีชื่อผู้ใช้ที่มันโชว์อยู่หน้าหลักเมื่อสักครู่ที่เป็นเบอร์โทรเรา ให้ทุกคนกดเข้าที่เปลี่ยนโปรไฟล์ค่ะ เลือกอัลบั้มนะคะที่มีอยู่ในโทรศัพท์มือถือ เลือกขึ้นมาหนึ่งรูปอะค่ะ จะเป็นรูปอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ สมมุติเลือกอ่ะ ก็จะปรับขนาดได้เลื่อนขึ้นบนลงล่างซ้ายขวา ขนาดที่เราสะดวกอ่ะ สมมุตินะคะ ก็จะก็กดเลือกได้เลยที่มุมขวาด้านล่างนะคะ พอกดเลือกเสร็จมันก็จะเด้งเข้าไปสู่หน้าหลักอ่ะ ตรงนี้เป็นของทีมงานเนาะ เดี๋ยวเราจะกดเลือกให้ดูแล้วกัน อ่ะ มันก็จะเด้งเข้ามาแบบนี้ โอเคไหมคะ แล้วก็ชื่อผู้ใช้ตรงนี้เราสามารถกดใส่ชื่อพิมพ์ชื่อเราได้เลย แล้วกดตกลงมันก็จะเด้งไปสู่หน้าหลักเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้สมัครง่ายมากเลยนะคะ ใครติดปัญหาอะไรคืออ่ะ ถ้าเข้ามา